ครับสวัสดีครับช่องพลายทองเพชรนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน คลำนะครับทางภาคอิสานก็ว่าคลำนะครับจะแตกบ้านแตกเมืองนะครับ จะไปอยู่ที่ป่านะครับ ก็เลยมาให้อาหาร แม่ทับทิมแล้วก็น้องทองเพชรไว้นะครับ ครับผม
ครับ
ทองเพชรเอ้ยอย่าดื้อเด้อพ่อจะไปออกป่าเด้อวันนี้ เดี๋ยวค่ำๆจะกลับมานะครับ ต้องบอกน้องทองเพชรนะครับ ครับผมก็บอกแม่ทับทิมด้วยนะครับ ครับผม แล้วก็ให้หญ้าให้อาหารเสร็จเรียบร้อยก็ กลับมาเลยครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็ไปให้
ครับก่อน
จะให้ สีดองเงินครับ ดูกันเลยครับ เสร็จแล้วก็จะให้น้องเล็กนะครับ เราจะให้อาหาร เท่านี้นะครับ ปริมาณเท่านี้แล้วก็ ค่ำจะให้ อีกนะครับ ครับผมไปกันเลยครับ ครับช่วงนี้ก็จะเตรียมตัวออกป่านะครับ
น้ำเบียร์
มีน้ำนะครับ เอาน้ำขึ้นรถนะครับ
แล้วอ้อยไม่ลง
เอาอ้อยยังไม่ลงบ่ครับเอาอ้อยลงก่อนนะคุณลูกเอาซิมเบลช่วยเอาอ้อยลงก่อน ต้องช่วยกันนะครับ ครอบครัวน่ารักนะครับ ครับผมโอ้ ทั้งลูกชายทั้งหลานนะครับช่วยกันอย่างขมักเขม้นนะครับ วันนี้ก็จะไปออกป่านะครับ ก็ เดี๋ยว อ้อยลงจากรถก่อนนะครับ เอาเร็วๆๆงานนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกัน ลงไว้ข้างๆนี้ก็ได้เลย ครับผมร้อนมากครับช่วงนี้ ครับผมลูกชายทำงานแข็งแรงมากนะครับ เสร็จแล้วครับ นิดเดียวครับ ก็จะเสร็จแล้ว เอาครับเตรียมของขึ้นเลยครับ ก็มี น้ำนะครับอันดับแรกน้ำ
น้ำสิ่งสำคัญขาดไม่ได้
ครับน้ำสิ่งสำคัญนะครับช่วยกัน น้ำนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ครับผม เขาเรียกว่าไปหากินข้าวป่านะครับ น้ำครับผม เรามี เครื่องครัวครับกับข้าวถ้วยจานนะครับ มีข้าวมี พริก
มะม่วง
มีมะม่วงนะครับจะเป็นข้าวป่านะครับวันนี้ ครับผม อุปกรณ์นะครับ
ต้ม
ครับผม
ต้มมาเลย
มีคุณยายนะครับ
ส่งไปไหนมันต้องไปไหน
ครับมีน้ำส้มเข้าไปนะครับเป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นนะครับ
ไปผม
ยายนะครับคุณยายก็จะไปนะครับ ผม นี่ตา ฮะ
ฮะ
นี่ดิ
ยังไม่ได้กดเลย
นี่นะ ก็มีหม้อนะครับหม้อไปด้วยครับ มีน้ำนะครับน้ำเป็นอันนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับนี้ก็มีเสื่อครับ
รถดีมากโหหนึ่งก็เรื่องจริง
ครับ ผมเตรียม
เอาใส่ตะกร้าไป
ข้าวเตรียมอะไรไปนะครับ มีเกลือมีข้าวมีเกลือครับผมมีรสดีนะครับ มีน้ำปลาร้า มีมะขามนะครับ ก็ถือว่าย้ายสำมะโนครัวไปกินอยู่ที่นู่นเลยครับวันนี้ ชิวๆครับ เอา ก็มีจานนะครับจาน
เอาหมอดำมาแล้ว
หม้อดำมาแล้วครับ
ยายก็หมอดำมาแล้ว
ก็มีถ้วยมีจานนะครับ อุปกรณ์นะครับ ครับผม
เอาใส่แบบนี้
ครับผม กำลังเตรียมตัวขึ้นรถเอ้าขึ้นรถแล้วครับ ครับผมขึ้นรถนะครับ ทั้งคุณยาย คุณลูก คุณหลาน และคุณเมียนะครับ
เอาขึ้นรถเร็ว
ครับผมไปกันเลยครับ
ๆไปทางไหน
ไปเรียกลูกพี่ก่อนนะครับ อาจารย์พิก อาจารย์เพชรอาจารย์เพชรอยู่ไหมครับ อาจารย์เพชรจะไปไหมครับผม
อาจารย์ฟิกไม่อยู่
ครับผม
เขาสิไปน้ำกลน
อาจารย์คิดว่า จะไม่ไปนะครับ เรียกแล้วครับอาจารย์ฟิกไม่ไปนะครับ ก็ ถอยมาดูช้างก่อนนะครับ ตรวจความเรียบร้อยช้างกันนะครับ ผม ดูพายเงินนะครับ พายเงินก็มูดู ตาครับ ครับผม ดูครบครับ เตรียมตัวไปเลยครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ฝาก กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ